สำหรับคุณวุฒิท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ท่านก็ติดคุณวุฒิมากมายหลายครั้งเลยนะคะ อาทิเช่น ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นคุณวุฒิเพียงสังเขปนะคะสำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ท่านเป็นประธานสโมสรภาคสนาม และสโมสรกาแฟทองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นประธานสโมสรเตรียมผู้นำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทัพพรพระพิรุณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทัพสีเทพพรพระพิรุณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปีปัจจุบัน เป็นประธานสโมสร สิบสอง ยอดขุนพลของทัพสีเทพพรพระพิรุณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คติพจน์ในการทำงานของท่านค่ะ ท่านบอกว่าขยันอดทนอยู่บนพื้นฐานของความดีและความถูกต้อง ณ โอกาสนี้ค่ะ ท่านจะมาพบกับทุกท่านนะคะ ในช่วง Open House Open Mind กับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสภาค Platinum Team เจ็ดสิบสอง และท่านยังดำรงตำแหน่งท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขาย ทัพสีเทพพระพิรุณเจ็ด ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้อนรับคุณอุบลเหล็กงามค่ะ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้า ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับ ท่านผู้บริหารทุกระดับนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็เพื่อนๆ